ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูด หก กับ เก้า ฝัน เก้า จอ หกสอง หกสาม หกสี่ เก้าสอง เก้าสาม เม็ดเดียว เก้าห้า ชุด สาม ตัว ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกสอง และ สี่เก้าเจ็ด แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด เจ็ด กับ แปด ฟัน เจ็ด จ่อ เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เม็ดเดียว เจ็ดเก้า ชุด สาม ตัว สามเจ็ดเก้า ห้าแปดสาม และ ห้าเจ็ดศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด หนึ่ง กับ สี่ ฟัน สี่ จ่อ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า สี่สอง สี่สาม เม็ดเดียว สี่หก ชุด สาม ตัว เจ็ดสี่หก เก้าหนึ่งสอง และ สามสี่ห้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ